สบายดีมาทุกคนตั้งแต่ได้ซองนี้มาก็บ่ได้ลงคลิปยาวเลยข่าเวีกยกไล่ซองนี้ก็ได้ถ้ากว่างเวียกก็เลยว่าเมื่อน,นี้ชิพาไปากินอาหารประจำเมืองลานโจนั่นก็คือนิโรเมียนหรือว่ามีชิ้นงวนั่นแหละมันเป็นลักษณะคล้ายๆแบบมีไยซี่นี่นะเป็นมีเรื่องแต่ว่ามันเป็นมีชิ้นงวเมื่อน,นี้ก็เลยว่าชิพาไป อลองกินเบ้งว่ามันเป็นยังไงที่จริงค่อยก็กินมาหลายเท่อแล้วเลยมาอยู่นี่ห้าหกปีก็กินตลอดแต่ว่าบได้ทายลงจากเธอเมื่อนี้ก็เลยซีทายให้พี่ให้น้องเบิ้งกันแล้วก็ให้คะแนนว่ามันซีได้คะแนนสําหรับเขาเต็มสิบซีได้คะแนนนิวโรเมียนนี่นะหรือว่ามีชิ้นงวน,นี่นะมันมีประวัตปิประวัติความเป็นมาเง้ยาวนานนะเป็นร้อยปีละตามที่กระเจ้าเว้ามานะ มันถือว่าเป็นอาหารขึ้นซื้ออันดับหนึ่งเลยแหละอยู่ลานโจนี่นะมันเป็นอาหารประจําเมืองมีประวัติความเป็นมาเาวผูพใดก็กินวันฉันซะโดยเฉพาะแม้นสาวมุสลิมมันเป็นชิ้นหม้เลยก็จะบบกินชิ้นหมูก็เลยว่าสาวนักเฮียนนักเฮียนต่างชาติมาเฮียนอยู่นี่เป็นสาวมุสลิมก็แม่นมักไปกินอาหารอาหารแานเป็นเนิโรรมียนอันฮันมีชิ้นหมวนี่นะสาวมุสลิมแล้วแม่นมัก ทึกใจเลยแหละสำหรับค้อยมันกับบได้แซบเป็นอย่างเด้อแต่ว่ายัากเป็นอย่างกับเจ้ามันน่าจะเม้นย้อนอันมันเป็นอันอ,นอาหารประจําเมืองเขานเลยเห็นผู้ใดกันย่องแท้ย่องวาแต่สาหรับค้อยกันธรรมดาบได้แซบย่างป่านเฮงหายปนั้นเด้ออ่ะโมว่องเงี้ยเมื่อนี้ไปไปเบิ่งนํากันเลยคันคาใบอยู่นี่คือซีบโได้ไปจากเทือกอกมื่อนี้ไปอันนี้ก็คือตอนกําลังไปเมื่อนี้กินอยู่กล้บได้ไปไกล ขี่รถไปก็ประมาณสองสามนาทีขี่รถจากไฟฟ้าไปคันย่างไปกันซิดนนิสหนึ่งประมาณห้าหกนาทีกันซีฮอตแล้วแหละไปจากคงเฮียนก็ประมาณสี่ห้าร้อยเมตรนี่บ่ไกปกติก็กินยุ่กแถวใกล้ๆนี่แหละแต่มื่อนี้ลองเปลี่ยนฮานเอาออกเข้าออกประตูกันได้สเกนนอ,อกสเกนหนะ้านิสหนึ่งไปบ้านนี้อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในฮานนิวโรเมียน อันขึ้นซื่อลือซาในตำนานบรรยากาศก็ซีคึกคืนหน่อยหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง12โมงคนหากันเลิกเยียนก็เลยมีพวกนักฮอกนักเฮียนพวกพนักงอกพนักงานมากินคนก็ไล่จากเด็กน้อยผู้ใหญ่เต็ม้านเอื้อยึกหนึ่งส่วนอันนี้ก็คือผักดองที่กินกับนิโรเมียนแต่มีลายย่างลายรสชาติวาซานสไป ซึ่งราคาก็อยู่ที่จานละสองยวนนิวโรเมียนละเม่ถ้วยละแปดยวนก็นนพอกินได้อยู่บุแพงปไปเลยซึ่งหลังจากเขาจ่ายเงินแล้วเขาต้องได้เอาใบเสร็จอันนีม้มายื่นให้พนักงานคนที่เฮ็ดมีให้เขาเนาะว่าเขาสิกินเส้นน้อยหรือเส้นใหญ่แ่แล้วแต่เขาเขาก็บอกก็เจ้าไปเขาก็สิเฮ็ดตามที่เขาบอกบางคนมักเส้นน้อยบางคนมักเส้นใหญ่เส้นแปหอย,อยังก็ว่าไปแต่เจ้าก็สิเฮ็ดตามเขาบอก ส่วนด้านเทงนี้ก็คือเมนูที่เขาสร้างกินได้บอกว่าจะเป็นซีนเป็นนิวโรเมียนบอกว่าจะเป็นพัดเส้นเอียงก็สร้างกินได้ตามที่เขามาักส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือพ่อครัวกําลังเฮ็ดมีให้เขาเนาะเฮ็ดมีให้หลายๆคนที่มากินเมื่อนี้นี่แหละก็คือเพิ่นจะเอามีอาชีเอาจะเอาแป้งที่นวดไว้มาดึงดึง,ดงตีต,ตีให้มันเป็นเส้นตามที่เขาต้องการนิวโรเมียนนี่มันมีอีกซื้อนึงก็คือลาเมียนหรือว่ามีดึงอะไรเนาะ ก็คือมันจะเอาแปลงที่นวดเลยมันดึงๆให้มันเป็นเส้นอันนี้ก็คือที่มาของคําว่าลาเมียนหรือว่ามีดึงอีกซื้อหนึ่งของนิวโรเมียน มหมติมีอันนี้กับเจ้าเอิญว่าเนิวโรเมียนหรือว่ามีชิ้นหัวแล้วใาตาคุงเกนแต่ว่ามียูจิน่นบบมีเครื่องปรุงแบบบ้านเ่าเบ่ามีมักเผ็ดแป้งนัวบ่มีมักนาวบบมีอันน่ซอสมักเล่นมีแต่น้ำส้มน้ำส้มมีกต่น้ำส้มใส่สู มะกะมะเพ็ดม yup. ีกระซองอย่างในเครื่องสุกแตเจ้าเคี่ยวอยู่ในน้ำสุกยื่นได้มาเป็นแบบรสชาติเจ้าเคี่ยวอยู่ในน้ำสุกลองให้เป็นเอี่ยวเขินกว่าอันนี้มะแตงรูบิ้วอยู่ในนี้ก็งอขึ้นมะแตงดองอันนี้ซิีงหัวเลยซิีงหัว น,นี่กลำลังตีดอง และนี่ก็คือนิวโรเมียนอันขึ้นซื้อหรือสาข,ของมณฑลการสู่เมืองลานโจของจีนคันสิว์าเรื่องรสชาติกับบไดเซบยังเฮงหาปานนั้นส่วนตัวคันสิให้นนคะแนนค่อยให้ประมาณ6เต็ม10เพราะว่ามันบมีเครื่องปรุงคือ,อยู่บ้านเขาเครื่องปรุงมีแต่2อ,อย่างก็คือมกเข็ดเน้ำส้ม2อ,อย่างนี้แต่คันสิว์าเรื่องราคากับส้มเหตุสมพลเพราะว่าถ้วยนึงละแม่น8หยวนกับโบแพงปานใด เทียบใส่อาหารนั่นอื่นก็คือว่าค่อนข้างถือเอา้ามื้อนี้พอเะซัำนี้ก่อนมื้อน่าจังว่ากันไหมพี่น้องเลยเจอกันคลิปหน้า